เจอแวนเวทผมบอกเลย โอ้โห ในป้อมยังหายนะ <laughs> มาใส่ดิ สวัสดีครับ อยู่กับผม beblank Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทมเซตแวนเวทนะครับ ที่แบบโคตรโกง โคตรอันตรายนะฮะ ก็เข้ามาส่วนของทาง rune ก่อนนะครับ ก็อันนี้ rune จะไม่เหมือนทางที่ ปกติเขาตั้งกันนะครับ ก็จะเป็น rune นี้นะครับ อ่า นี่ จะเป็น scepter สิบเมตรนะ ได้พลังเวทแล้วก็ความเร็วโจมตีนะ จะไม่ใส่เป็น Awake นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ จะออกเป็น scepter สิบเมตร หรือว่าจะออกเป็น Awake สิบเมตรก็ได้นะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็น Strength กับสปิริตเลยนะผม ส่วนทางของไอเทมนะ ผมจะเซตเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเซตของแวน ผมจะเซตประมาณ นี้นะครับ แวนเวทนะ ผมแนะนำนะครับ เซตนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย อันที่สองนี่ผมแนะนำเป็นนี้ จะออกไงก่อนก็ได้นะครับ ชิ้นสุดท้ายนี้แล้วแต่ คนเล่นเลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมเล่นได้ดีขนาดไหน อาจจะออกเป็นถ้าเจอเวทเยอะๆอยากยืนนานๆหน่อยก็ออกทอยไปนะครับ ถ้ารู้สึกแบบ รู้สึกว่ากลัวตายบ่อยตายบ่อยๆแล้วไม่เก่งก็อันนี้ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ถ้าแบบโหดจัดๆเลยนะ มีตัวเลือกอยู่สองอย่างคืออันนี้นะครับ ออปติกออมนะ กดแช่การลงได้อยู่เหมือนกัน ไม่ก็อันนี้ไปเลยนะครับ อันนี้แนะนำให้เฉพาะเกมนำนะ แต่ถ้าเกมลงทรงผมแนะนำเปลี่ยนใหม่นะ ไม่ใช่เซตนี้นะ เป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นเกมทรงๆนะผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ป้องกันก็ควรจะมีสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ไม่ใช่เกมทรงๆนะ ไม่ก็ออกเป็นก่อเกิดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชมเลย แต่ว่าไอเทมมันจะทับกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไม่ทับผมไม่มั่นใจ แต่ว่าจากที่ผมออกผมออกงี้ ไม่ก็ออกงี้ก็ได้นะครับ ไคมันมันเลยนะครับ ไคกันยาว โอเค ก็ขอเซตไปประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เตรียมรับชมในเกมได้เลยนะครับผม อันนี้คงไม่ตึงหรอกมั้ง นังนะ สองคำสั้นๆ ทุ่มเท เฮ้ย ผมบอกเลยนะ แพ้ก็ลงละ อืม ก็ได้จะเป็นไดคอมนะฮะ โห คนอยากฟาร์มสองคนเลยเว้ย มีคนอยากฟาร์ม เฮ้ ชิบหาย <laughs> ไปไป แพ้ตามใหม่ โอ้โห มันกดเจออะไรเร็วขนาดนั้น โหโลภมากได้อันนี้เลย มาดูแวนฟาร์มกัน ไหนใครมาใครมากวนตีนก็โดนนะฮะ มีไหมไม่มีมั้งเรียบร้อย first blood ไปละ สวยสวยสวย
Pick your battles wisely.
<laughs> คลิปหมดเลย เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนได้ไหม ถือว่าเพื่อนจะโดนอ่ะ โอเค ไม่ต้องละเพื่อนพอพอพอ
One shot, one kill.
เล่นตัวเยอะฝั่งนั้น ใบไม่เอาเรื่อง มาเพื่อนอื้ออื้ออื้อโอ้โหโดนไปสองทีงงครับ อื้อโอ้โหแวนฟาร์ม ยังไม่ค่อยแรงนะตอนนี้ โอ้โหผมกลัวฝั่งนู้นมากกว่านะ
Oh man, that's the stuff!
โอเค โอ้โหกันเป็นด้วย แตกแน่ผมแตกแน่ผมเรียบร้อยสวยเพื่อน ออกละเอียดเพื่อต่อนะ ไม่โดนปิดตัว มันไม่สู้ยากหรอกแต่เลือดมันเต็มหลอดไงเลือดเมื่อกี้ บัตเตอร์ไฟเลือดหมด จะสู้กับซิลจังเหรอ
Always one step ahead.
เรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้ละพอก่อน ชอบมาวนเลยแถวนี้ สวยสวยสวยอยู่ โอ้โหแม่งของจริงครับ ไว้ ไว้คือสุดยอดนักฆ่า ไว้ <laughs> ไว้ไม่ไหวไว้ แวนฟาร์มอย่างโกง รีบจบนะต้นเกม ไม่ได้ครับไม่เอานะเพื่อน เรียบร้อยไว้ โอ้โหแตก เพื่อไม่มีอันตีนะ จอมล้วงอยู่แล้ว เชื่อ จัดการมันเรียบร้อยสวย โอ้ไว้หกหนึ่งศูนย์เลยอะเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวเลยนะไว้ตอนนี้ เก่งนะครับ มันมีอยู่สองอย่างคนเล่นเก่งกับตัวมันโกงนะผมไม่มั่นใจ แต่ผมว่าตัวน่าจะเก่งเลยแหละผมไม่ยังไม่เจอหนึ่งหนึ่งเขาไงมาเห็นตอนเลือกใกล้หมดผมก็ยังเออ สองกองเลยเอามา <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> หนีไปเลย โคตรแก้ทางเลยเอลสูเยที่หน้าตาย ไม่เอานะเพื่อน เอาได้นะถ้าเอาอ่ะ ขอให้ถึงก็พอแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เลสผมไปไหนเนี่ย โอ้เพื่อนเอาไปแล้ว วิกเตอร์เล่นเก่งมากเลยฝั่งนู้นผมว่านะ สเต็ปเขาดีอ่ะ ยอม
One shot.
ไหนขอดูหน่อย นี่ขอดูหน่อยโหโคตรสุดยอด นี่ซุปเปอร์โลมาตอนนี้ ดูว่าแวนเวท แป๊บเดียวครึ่งหลอด ไอ้นี่อีกแล้ว พูดพูดพูดไส้แตกนะฮะ มาผิดที่ไส้แตกนะครับ ผมบอกเลย พอดีกว่า ขอไปฟาร์มก่อนนะครับ อย่างโกงแวนเวทสุดยอด ไม่ทันละ เพื่อนบอกเราดู อื้อหือ จบครับเดินไม่ถึงห้าวิครับแวนเวทเราเล่น เวทล้วนแต่บางนะอย่าโดนล้วงครับเซตนี้โดนล้วงไม่ได้นะครับผู้ชมไก่นะโดนล้วงก็ตายง่ายนะครับหลายรอบแล้วถึงตัวปุ๊บไปเลยอัตโนมัตินะฮะ หาตัวแบบลมดีๆเทนก็ได้ตีมี่ก็ได้ครับ แต่ดีๆควรจะเป็นลมธรรมชาตินะไม่เอาไม่เอาแบบใครก็ได้อะต้องการคนยืนนิดนึง นี่ไงต้องการลมอะครับ โอ้โห มันแค้นเหรอแค้นเหรอ อื้อหือ อื้อหือ ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะ เก็บเลือด อย่างก๊อตครับเจ้าความเคี้ย ผมไม่ออกโอ้โหหรือก็ขออภัยนะ ออกผิด มันควรจะเป็นเดียเดม ไม่ได้ตั้งค่าไว้ขออภัยนะครับ
Pick your battles wisely.
โอ้ไบอีกแล้วเหรอ ไบ ไบ <laughs> ไบ ไบไปอีกแล้ว ตบไบหน้าหาย ไบก็ต้องเจอ เวอร์แวนนะ บ้าไส้แตกหนึ่งคน ไส้แตกสองคน <laughs> เรียบร้อย เราสู้ด้วยทุกตัวอยู่แล้วนะ หายเลยนะ ข้างหลังมา ข้างหลังมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องสู้นะ เจอแวนเวทผมบอกเลย โอ้โห ในป้อมยังหายนะ <laughs> มาแตกอีก <laughs> โคตรโกง อย่างโกง เอาไปเล่นตามมันได้ นี่ฮะ ตบใบหน้าหายอะแวนเพจแตกกันในป้อมสองตัวนะ <laughs> คาบอเลย แรงจัดครับ ใครบอกแวนไม่โหดนี่ ตานี้เห็นนะ โอ้ damage ห้าสี่เปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ย่อยนะ เอาไปเล่นตามมันได้ แนะนำให้ลองดูนะ หาลมดีๆนะหรือโกงพี่หมาย ใบก็ใบครับ ผมบอกเลย โกงจัดจัดโกงจริง แต่คนต้องมีคนที่คือโซมนะ แม่งโดนล้วงแป๊บเดียวมันไปเลยอ่ะ มันไม่ได้แบบเดนดิสเอเดนดอร์แบบเฮ้ยกูแบบยืนคนเดียวได้ไม่ใช่นะคุณดูมัน ขาตายนะครับ หาคนแบบประคองนิดนึง ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรยกเว้นซิลมั้งซิลเหมือนจะเลวร้ายคนเดียว คนอื่นก็แรงก็สูงใช้ได้ไดคอมนะครับ ใครจะเล่นขึ้นคอนเซตนี้เอาไปออกได้นะครับ นี่คือเซตไอเทม ชิ้นนี้ผมแนะนำให้ออกเป็นออกติกออฟก็ได้นะ หรือไม่ก็เกาะเกิดนะครับ แต่ผมว่าออกออกติกออฟจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เจอซิลด้วย กดกดเกิดมาก็น่าจะไปช่วยเลย กดแช่ด้วยเผื่อไว้บู๊ต่อนะครับ อีกอย่างเราก็บิวว่าเป็นไอเทมเวทแล้ว แต่ใครที่เล่นไม่เก่งๆก็ออกเท้ากันซีซีออกเป็นฟอร์ตี้รีเวนก็ได้สโลสโลหน่อยจะได้ยืนง่าย